พูดง่ายๆคือโรงงานปัจจุบันไม่เหลือคนจะทำงานแล้ว ตรงนี้แหละนะครับจะกลายเป็นจุดแข็งของพระนครเหนือที่จะเพิ่มสามเสี้ยวเล็บก็คือคิดเป็นทำเป็นและต่อยอดเป็นเข้ามานั่นเองนะครับเป็นชั้นนำในอนาคตได้
ช่วยแนะนำเอ่อวิศวกรรมการผลิตและหุ่นยนต์ให้หน่อยครับ
คือจะมีสองสาขาย่อยในหลักสูตรก็คือจะเป็นสาขาวิศวกรรมการผลิต ซึ่งเป็นหลักสูตรเสริมทักษะภาษาอังกฤษ ส่วนอีกหลักสูตรที่เราเรียกว่าวิศวกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ ตัวนี้จะเป็นหลักสูตร English Program นะครับก็เป็นหลักสูตรที่นะครับผลิตบัณฑิตในส่วนของสาขาวิศวกรรมหุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติรวมไปถึงปัญญาประดิษฐ์ด้วยนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า เอ ไอ นะครับ
อาจารย์คิดว่าคนที่จบจากเอ่อตรงนี้ไปเนี่ยในอนาคตเขาจะไปเป็นอะไร
ซึ่งถามว่าอะไรที่ทำงานแทนคนได้ อันนั้นแหละก็คือหุ่นยนต์ทุกอย่างเป็นหุ่นยนต์หมดพูดง่ายๆคือโรงงานปัจจุบันไม่เหลือคนจะทำงานแล้วแทบจะเป็นระบบอัตโนมัติ เราผลิตนักศึกษาที่สามารถสร้างเครื่องมือสร้างหุ่นยนต์ที่จะเอาไปทดแทนคนในอนาคต
แล้วคนที่อยากจะเข้าที่นี่เนี่ยเขาควรมีคุณสมบัติอะไรหรือว่าเขาควรมีแนวความคิดยังไง
ก็หลักๆน้องที่ชอบคณิตผมว่ามาเลยนะครับวิทยาศาสตร์มาเลยนะครับเหมาะแน่นอน
จุดต่างของที่นี่เมื่อเทียบกับที่อื่นที่เป็นภาควิชาคล้ายๆกันเนี่ยที่นี่มีความต่างกันยังไง
ถ้าเราพูดถึงพระนครเหนือนะเราถูกหล่อหลอมให้เป็นนะครับวิศวกรแบบสไตล์เยอรมัน อันนี้ก็คือเรามีหลักสูตรที่สอนให้นักศึกษามีวิชาปฏิบัติเนี่ยค่อนข้างเยอะเรามีเครื่องมือ ค่อนข้างพร้อมในการที่จะให้นักศึกษาได้ลงมือทำอย่างจริงจัง อันนี้คือความแตกต่างที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ยด้วยอัตลักษณ์ของเราแล้วเนี่ยก็คือสอนให้บัณฑิตคิดเป็นทำเป็นนะครับแต่ปัจจุบันเราก็จะเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือต่อยอดเป็นไปสู่สตาร์ทอัพหรือการ pitching ให้เกิด company เอ่อ entrepreneur เข้ามาทำให้ตรงนี้แหละนะครับจะกลายเป็นจุดแข็งของพระนครเหนือที่จะเพิ่มสามเสี้ยวเล็บก็คือคิดเป็นทำเป็นและต่อยอดเป็นเข้ามา
มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังตัดสินใจที่จะมาที่นี่ไหมครับ
ถ้าน้องฝันอยากจะเป็นวิศวกร ผมยังเชื่อมั่นว่าวิศวกรเนี่ยในโลกใบนี้ยังเป็นตัวขับเคลื่อนเทคโนโลยีของโลกใบนี้อยู่ ถ้าทุกคนชอบเป็นวิศวกร ผมคิดว่ามันต้องเลือกเลยนะครับตั้งแต่เราเตรียมความพร้อมตั้งแต่ม สี่ ก็อยากจะให้น้องๆนะครับจำภาพจำไว้เลยว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราไม่เคยสร้างอุปกรณ์เนี่ยเราอย่าฝันเลยว่าเราจะเป็นผู้ประกอบการได้ การที่จะเป็นผู้ประกอบการได้ดีที่สุดนะครับวันหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเป็นลูกน้องเป็นวิศวกรค่อยๆเติบโตมานะผู้นำในอนาคตเองเนี่ยเป็นผู้นำที่สมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับเป็นชั้นนำในอนาคตได้